สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมสวนแตงกวานะคะ ตอนนี้เจ้าของสวนกำลังเก็บอยู่เลยค่ะ สวนแตงกวาใช้โสมแดงคู่กับอะมิโนนะคะ นี่ค่ะท่านดากอนเสน่ห์นะคะ กำลังเดินดูอยู่เลยค่ะ เพิ่งจะหายป่วยค่ะ ยังไม่หายดีนะคะ เดินดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แตงกวาใช้โสมแดงของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะท่านเสน่ห์คะ
ดีครับนี่ครับ แตงฟ้าครับ แตกยอดดีนะครับ แล้วดูสังเกตนะครับ ลูกติดทุกข้อเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยเนี่ยดูนะครับ แล้วทอดยอดดีนะครับ แล้วก็ติดทุกข้อเลยนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ยสังเกตได้นะครับ เนี่ยครับเนี่ยหนึ่งสองสามนะครับ ทุกข้อตามมาเลยครับ พอมียอดก็ลูกตามมาเลยครับ เนี่ยสังเกตได้เลยครับนี่ครับดูนะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยแตงกวานะครับที่ใช้โสมแดงนะครับ เป็นแบบนี้แหละครับท่าน
ค่ะพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะคะ
นี่เราดูใบนะครับ ใบเขียวนะครับ และการแตกยอดดีมากเลยนะครับดูครับ มียอดกับลูกตามนะครับ เนี่ยสังเกตได้นะครับ ทุกข้อเลยครับ นี่นะครับนี่ครับ มีทุกข้อเลยครับ แตงนะครับ แล้วใบก็เขียวดีนะครับ
วันนี้เจ้าของสวนไม่ว่างนะคะ ดูสวนแตงโมกับ
แตงตรงนี้เจ้าของเก็บเก็บแล้วนะครับ เก็บตอนเช้านี่นะครับ เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูครับมาดูพาพี่น้องเกษตรกรมาดูนะครับ แตงกวาที่ใช้สมแดงนะครับใช้แล้วเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ยอดเดินดีค่ะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะทุกท่าน
นี่นะครับ ดูได้เลยนะครับนี่ครับแหวกให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับ แตงครับ ติดทุกข้อเลยนะครับ นี่ครับ แล้วยอดดูครับเดินดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทุกข้อเลยครับ แตงครับ ดูได้เลยครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ โสมแดงนะครับ โอเคเลยนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ
ค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ้าของสวนไม่ว่างค่ะ เดี๋ยวเจ้าของสวนว่างเราค่อยมาสัมภาษณ์เจ้าของสวนอีกทีนึงนะคะ
ครับ โสมแดงนะครับ รู้จักไม่รู้จนจริงๆนะครับ นี่นะครับ ให้ดูแบบชัดๆนะครับ นี่ครับ หนึ่งลูกนะครับ ทอดยอดดีนะครับ ยอดเดินดีนะครับ แล้วก็มีลูกติดทุกข้อเลยครับ สังเกตได้เลยนะครับ นี่ครับ มาถึงนี่ครับเถาใหม่ก็มีครับเถาใหม่นี่ก็แตกเป็นลูกแล้วครับ เป็นเป็นผลแล้วครับนี่ครับ สังเกตได้เลยครับ เนี่ยโสมแดงนะครับ โสมแดง
สุดยอดไหมคะ
รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะครับ สวัสดีครับ